แฉเสี่ยตอเจ้าของบ่อนรามอินทรารองผบ.ตร.สั่งบกน.2 ล่ารายชื่อเอาผิด 50 นักพนันแฉเสี่ยตอเจ้าของบ่อนรามอินทรารองผบ.ตร.สั่งบกน.2 ล่าชื่อเอาผิด 50 นักพนันเร่งสอบเส้นทางการเงินยันภายในสัปดาห์หน้ารู้ตัวจริงเจ้าของบ่อน เมื่อครับเวลา 11:30 น.วันที่ 31 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานายเอกภพเหลืองประเสริฐและทีมงานสายใหม่ต้องรอดพาเซียนพนัน5รายผู้เสียหายที่ถูกบ่อนพนันย่านรามอินทราอุ้มตัวไปปล้นทรัพย์ฝ่า5 ล้านบาทหลังถูกกล่าวหาว่าร่วมกันโกงพนันเข้าพบ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เพื่อให้ข้อมูลเรื่องบ่อนการพนันฝ่า100 แห่งทั่วประเทศและปริมณฑลที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีกทม นายเอกภพกล่าวหลังให้ข้อมูลกับตำรวจพนักงานสอบสวนว่ารองผบ.ตร.ยืนยันว่าภายในสัปดาห์หน้าจะรู้ตัวเจ้าของบ่อนย่านรามอินทราแน่นอนซึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อติดตามยึดทรัพย์และขยายผลไปยังบุคคลอื่นๆตามข้อมูลที่นายสันทนะประยูรรัตน์นะครับอดีตนายตำรวจสันติบาลระบุไว้ว่ามีบ่อนอีกหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร นายเอกภพกล่าวว่าขณะนี้มีรายชื่ออยู่ในมือ 60 แห่งคาดว่าตำรวจจะลงพื้นที่ตรวจสอบโดยบ่อนย่านรามอินทราแห่งนี้มีเจ้าของบ่อนคือเสี่ยตอมีหุ้นส่วนร่วมกันอีกหลายคนซึ่งรองผบ.ตร.ได้สั่งการให้บกน.2 รวบรวมรายชื่อและดำเนินคดีนักพนันอีก 4-50 คนเพื่อกำจัดต้นตอและสาเหตุอาชญากรรมและการสร้างปัญหาครอบครัวที่มีผู้ร้องเรียน เข้ามาในเพจจำนวนมากนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่ จะกำลังจะตรวจสอบนะครับขณะนี้บอกว่าอยู่ในมือแล้ว60 แห่งฟันธงกันไหมครับ ไปตรวจยังไงก็ไม่เจอ เพราะอะไรครับ ข่าวออกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับบ่อนตอนนี้มีเหรอครับจะเปิดอยู่มีเลยจะเล่นอยู่ตอนนี้ปิดหมดแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาพแล้วครับตอนนี้เอาอะไรมาปกปิดเรียบร้อยแล้วครับ เพราะอะไรครับก็อย่างที่บอกว่าข่าวมันออกมาเป็นอาทิตย์แล้ว นะครับเมื่อข่าวออกรับประกันได้บ่อนส่วนใหญ่ก็จะปิดรออีก1 เดือนครับไม่เกิน1 เดือนเดี๋ยวกลับมาเปิดใหม่นะครับและก็ตำรวจก็ไม่รู้ว่ามีบ่อนอยู่ดีจนฝ่าจะเกิดเรื่องเมื่อไหร่ล่ะครับถึงจะออกมา action กันทีพอเอาไปตรวจก็ไม่มีอยู่ดีครับเพราะอะไรครับก็รู้ตัวกันหมดแล้วไงครับใครจะเปิดบ่อนให้จับอยู่ล่ะครับชิงไหมฮะ นี่แหละครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจลูบหน้าปะจมูกจริงๆนะครับเพราะไม่คิดจะปราบปรามจริงจัง ลองตรวจสอบง่ายๆครับเส้นทางการเงินครับถามว่าผู้กำกับแต่ละโรงพักมีเงินเดือนเท่าไหร่แล้วคุณเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะแค่นี้ก็ตรวจสอบได้แล้วครับถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำจริง ฝากเอาไว้นะครับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมีข่าวอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้านะครับมีกระแสในโลกออนไลน์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ